โรงเรียนบ้านหนองตะกู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านหนองตะกู ลักษณะทางภูมิศาสตร์ หมู่บ้านหนองตะกู ตั้งอยู่หมู่แปด ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอปากช่อง ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบเอียง ลอนคลื่นเป็นภูเขา มีอาณาเขตติดต่อกับหมู่บ้านและตำบลใกล้เคียงดังนี้ ทิศตะวันออก ติดกับหมู่บ้านหนองสองห้อง ทิศใต้ ติดกับหมู่บ้านเขาจันหอม ทิศตะวันตก ติดกับหมู่บ้านซับสวอง และทิศเหนือ ติดกับตำบลหนองสาหร่าย หมู่บ้านหนองตะกูมีหกคุ้มดังนี้ หนึ่ง คุ้มเนินเขา สอง คุ้มประชาร่วมใจ สาม คุ้มหนองตะกูพัฒนา สี่ คุ้มบ้านบน ห้า คุ้มน้องใหม่ และหก คุ้มบ้านหนองกรวด
เดิมบ้านหนองตะกูก่อนที่จะ ถึงปัจจุบันเมื่อก่อนนี้ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ก็จะมีป่าดงดิบแล้วก็จะมี พี่น้องที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือน แล้วหมู่บ้านเรานั้นมีต้นตะกูที่เป็นชื่อหมู่บ้านหนองตะกูเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นมีต้นตะกูได้ล้มพาดฝายน้ำล้นหรือว่าบ่อน้ำที่ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเป็นบ้านหนองตะกูซึ่งต้นไม้นั้นก็เป็นต้นไม้ใหญ่พอสมควรเป็นสะพานแทนสะพานนะครับล้มพาด บ่อ แล้วอยู่ต่อมาหมู่บ้านหนองตะกูก็ได้ตั้งชื่อเป็นบ้านแล้วก็ขึ้นอยู่กับตำบลขนงพระ ขึ้นอยู่หมู่บ้านขนงพระตำบลจันทึก นะครับอำเภอสีคิ้วในช่วงนั้นหลังจากนั้นมา ชาวบ้านก็ได้เข้ามาอยู่พื้นที่กันมากขึ้น นะครับหมู่บ้านหนองตะกูก็เลยได้แยกออกจากตำบลจันทึกมาเป็นตำบลขนงพระในปัจจุบัน ก็มีประชากร เพิ่มจำนวนขึ้น ในเมื่อ มีประชากรเพิ่มขึ้น ชาวบ้านก็ได้จัดตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นก็มีพระ จำพรรษาอยู่หนึ่งรูปในขณะนั้นนะครับแล้วก็ได้ยื่นเพื่อขอจัดตั้งเป็นวัด ก็ได้เป็นวัดพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ได้เป็นวัดตามที่ทาง ทางสำนักสงฆ์ของอำเภอปากช่องได้ตักตั้ง นะครับ แล้วอยู่ต่อมา ชาวบ้านก็ได้เพิ่มขึ้นหนาแน่นก็เป็นจำนวนร้อยหลายร้อยหลังคานะครับ ปัจจุบันผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่คนเก่าท่านได้เสียชีวิต ก็ได้มีผู้ใหญ่นะครับไพฑูรย์แก้วศรีได้ขึ้นเป็นผู้ใหญ่แทน
สถานที่สำคัญในหมู่บ้านหนองตะกู หนึ่ง ศาลเจ้าพ่อหมื่นพิชิตขุนสถาน
ค่ะดิฉันเด็กหญิงวิภาวีสีเขียว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ขณะนี้เรามาอยู่ตรงสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของชุมชนหมู่บ้านหนองตะกูค่ะ สถานที่แห่งนี้คือศาลเจ้าพ่อหมื่นพิชิตขุนสถาน เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนชุมชนที่คนในชุมชนเคารพบูชา อยู่คู่กับชุมชนบ้านหนองตะกูมายาวนาน ซึ่งศาลเจ้าพ่อหมื่นพิชิตขุนสถาน จะตั้งอยู่บริเวณ ใกล้ใจกลางหมู่บ้าน มีอาณาเขตติดกับสถานที่สำคัญอื่น ๆ ของชุมชนคือ วัดหนองตะกู โรงเรียนบ้านหนองตะกู และศาลาประชาคมหมู่บ้านหนองตะกูค่ะ
สอง วัดหนองตะกู สาม ศาลาประชาคมหมู่บ้าน สี่ โรงเรียนบ้านหนองตะกู ประวัติและความเป็นมาของโรงเรียนบ้านหนองตะกู
โรงเรียนบ้านหนองตะกูได้ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยมีผู้ใหญ่ฟั่นบุญมี เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองตะกู ได้บริจาคที่ดินให้กับทางโรงเรียน บ้านหนองตะกูจำนวนสิบไร่ โดย ได้รวบรวมเงิน จำนวน สองหมื่น บาท ร่วมแรงร่วมใจกับชาวบ้าน สร้างแบบห้องเรียน ได้เปิดการทำการเรียนการสอน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่
ในวันเปิดทำการสอนครั้งแรก ในขณะนั้นมีจำนวนนักเรียน สี่สิบสี่ คน โดยมีนายอำนาจรอดภัย ดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองตะกู ได้มีคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนจำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน โดยมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ทำการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล และประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นำโดยนายจิรายุทธคุณเศรษฐ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะกู
บัดดีเบอร์สอง บัดดีเบอร์สาม บัดดีเบอร์สอง บัดดีเบอร์สอง